นี่เลยจ้า บีบหมุนคลึงนะคะ เบอร์ไหนเอ่ย บีบนะคะ เบอร์นี้เลยค่ะ ดึงขึ้นมาเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าตัวพวงจะเสียรูปทรงใดๆเลยนะคะ เนี่ยหลังจากฉีดพรมน้ำยารีดผ้าเรียบ 100% แบบฉ่ำๆแล้ว น้องก็จะมาบีบหมุนคลึงแบบนี้ทีละแถวทีละแถวตามแนวตั้งขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จนจบแถวแล้วก็ครบทุกแถว อันนี้ 30 เนาะ ยาว 30 ดอก แล้วก็7แถว 7 3 3 7 เท่าไหร่ 200 กว่าเม็ดอะค่ะ ก็หมุนหมุนหมุนคลึงคลึงไปนะคะ หลังจากเสร็จตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนลนไฟเก็บขนนะคะ ก็จะทำให้เม็ดตุ้มทรงอยู่ดอกนะคะ อยู่ทรงดีสวยงามค่ะ นี่เลยให้ดูตัวอย่างเพียงประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนนี้ใช้กำลังพอสมควรนะคะ แอบปวดเมื่อย นิ้วมือนิดนึงยันไหลเลยล่ะค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพื่อให้ผลงานสวยงาม